วันนี้ครับแกะกล่อง OnePlus Nord CE 3 Lite 5G กล่องแบบนี้หน้าตาเจ๋งๆ แจ๋วๆ แบบนี้เนี่ยเขาใช้สำหรับโปรโมทสำหรับสื่อเท่านั้น วันนี้เองเนี่ยในเรื่องของรายละเอียดอาจจะไม่ครบถ้วนสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเต็มๆ เจาะลึกในแต่ละหัวข้อ ในวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับ เพราะว่าวันนั้นเป็นวันเปิดตัว หัวข้อไหนมีคำถามในใจพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปเลย และเดี๋ยวคลิปเต็มๆ เรามานั่งตอบกัน เอาล่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสิ่งที่อยู่ใน box set นี้กันครับ เราพลิกขึ้นมาด้านบน มีคำว่า Nord เขียนเอาไว้อยู่นะครับ แกะออกมาแบบนี้ แล้วก็แยกส่วนออกมา โอ้โห อย่างเท่ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย แผ่นไหนดี เอาแผ่นไหนดี แผ่นนี้หรือแผ่นนี้ อ่ะ ยกออกมาแบบนี้ครับ สิ่งแรกที่อยากจะโชว์ให้ดูนี่คือ OnePlus Nord Buds 2 หยิบออกมาให้ดูก่อนนะครับ ยังไม่พูดถึงรายละเอียด อ่ะก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับ OnePlus Nord CE 3 Lite 5G ครับ มือถือตัวนี้เองเนี่ยเขามาพร้อมกับสโลแกน Plus ให้สุดทุกความสนุกครับ โดยที่แกะกล่องออกมาจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ โอ้โห สิ่งที่เราคว่ำออกมาเราจะเห็นว่านี่เลยครับ เป็นแผ่นที่เขียนว่า Nord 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 แล้วก็ด้านหลังจะมีการเหน็บไอตัวเข็มจิ้มถาดซิมเอาไว้ พร้อมกับข้อความ Congratulations on your purchase your new OnePlus Nord CE 3 Lite 5G โอเค ไม่ต้องอ่านจบหรอกเนาะ แผ่นแรกผ่านไปแผ่น 2 แผ่น 3 ค่อยๆ ผ่านไป อ่ะ อันนี้เอาออกไปเลยแล้วกัน สิ่งที่ได้คือเคสใสนะครับ แบบนุ่มนิ่ม อันนี้ไม่ได้เป็นเคสแข็งอะไรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เราจะเห็นว่างานดีไซน์เป็นขอบตัดเหลี่ยม โอ้โห ดูเครื่องจริงกันเลยดีกว่าครับ โอเค นี่เลยครับ ใส่มาด้วยกับกระดาษเทียนไขปะด้านหลังเนี่ยมีการแบบว่าตีกรอบสี่เหลี่ยมๆแล้วเขียนคำว่า NFC Detection Area ด้านหลังสีอะไร คุณว่าสีอะไรครับ ชิง โอ้โห Chromatic Gray หรือว่าสีเทานั่นเอง ซึ่งฝาหลังสีนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าสะท้อนจัดๆเลยก็ว่าได้นะครับ ผิวเนี่ยจะเป็นแบบกระจก อีกสีหนึ่งสวยเหมือนกัน แต่ผมมองว่าสีนั้นเนี่ยมันแปลกมากกว่า มันใหม่กว่า เพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะมีคนชอบกันเยอะนะครับ เขามีชื่อสีว่า Pastel Lime หรือว่าเป็นสีไอติมรสมะนาว โอเค มันก็เป็นสีใหม่สำหรับปีนี้จริงๆ จะมีอะแดปเตอร์นะครับที่เป็นขาปลั๊กแบบแบนๆมาให้นะครับ แล้วก็มีสีสันไหม เป็นปลั๊กสีขาวนะครับทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยครับ ชื่อเทคโนโลยีคือ Super VOOC Charge ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 67 วัตต์นั่นเองนะครับ นี่ครับมันก็คือสายชาร์จครับที่จะทำเป็นโทนสีแดงๆ แบบนี้ไม่เหมือนชาวบ้าน โอ้โห นี่คือสิ่งที่แบบว่าวันแรกที่OnePlus ผลิตมายังไง ทุกวันนี้ก็ยังเป็นจุดเด่นอยู่นั่นก็คือ ในเรื่องของความหนาของเส้นสายชาร์จครับ แล้วมันก็จะอยู่ทรงแบบนี้ครับ จะไม่พันเละเทะพันแบบพันไปพันมา สิ่งที่โดดเด่นสำหรับมือถือตัวนี้มีอะไรบ้างอ่ะดีไซน์ภายนอกเป็นอย่างไรด้านบนมีรูไมโครโฟนนะครับ ด้านขวามือนะครับเป็นช่องสำหรับการสแกนลายนิ้วมือนะครับแล้วก็เป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดจอด้วยนะฮะฝั่งซ้ายมีอะไรบ้าง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแยกออกจากกันครับ อันนี้เป็นปุ่มบนกับปุ่มล่างนะ หลักๆแล้วจะเป็นรูปแบบ 2 ซิมหรือ 1 ซิม 1 micro SD card เลือกเอาแล้วกันนะครับ แต่ว่าใครอยากจะใช้ 5G คู่ก็สามารถใช้งานได้เลย โอเค เราไปดูกันที่ด้านล่างของตัวเครื่องครับ ก็จะเห็นว่ามีเป็นลำโพงนิ้วชี้ด้านบนอีกแล้วไม่บดบังนะครับ แล้วก็รูชาร์จ Type C ตรงกลางไมโครโฟนรับเสียงสนทนานะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยรูสำหรับเสียบหูฟังเป็น 3.5 มิลลิเมตรในกล่องเนี่ยไม่ได้ให้หูฟังแบบสายมา แต่ก็อย่าลืมครับ หน้าจอรุ่นนี้อ่ะใหญ่เลยแหละนะครับ ตามพื้นฐานของมือถือทุกวันนี้ก็คือ 6.72 นิ้วนั่นเอง อัตรา refresh rate 120 Hz นะ เรื่องหนึ่งเลย เฮ้ย พูดไปแล้วข้ามได้ไง รุ่นนี้ครับ ให้ลำโพงคู่มานะครับผม อ่ะ มาดูบริเวณด้านบนนะครับลำโพงก็จะเป็นแบบแถบเล็กๆ ซ่อนไว้อยู่นะครับ โอ้โห เล็กมากจริงลำโพงข้างบนเนี่ย ก็จะดังทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นี่คือสิ่งที่หลายคนอ่ะชอบมาคอมเมนต์จังเลยว่าเขาอ่ะคาดหวังมือถือลำโพงคู่
ฮันแน่ขอ pause คลิปหยุดเอาไว้แป๊บหนึ่งที่ดูอยู่เนี่ยกด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันหรือยังเนี่ยถ้ายังไม่กดครั้งหน้าไม่ได้กลับมาเห็นหน้ากันอีกแล้วเนี่ยโอเคกดปุ่มให้แน่ใจแล้วไปดูคลิปกันต่อเลยครับ
แล้วก็มาดูที่ในฝั่งของแรมตรงนี้ครับ แรมที่เขาให้มาเนี่ยตั้งแต่ต้นมี 8 แล้วเขาก็บวกเข้าไปอีก4จิกครับ จริงๆแล้วเราปรับตั้งได้นะ สูงสุดอยู่ที่8จิกกลายเป็นว่า RAM expansion ก็คือ8บวก8เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน นั่นแหละฮะ เวลาเราจะตั้งค่าอันนี้ก็ restart ครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปการทำงานก็จะลื่นไหลมากขึ้น แต่หลังๆเนี่ยเริ่มมีคนมาแนะนำผมแล้วนะว่าไอ้ฟีเจอร์การเพิ่มแรมเนี่ยอย่าไปเพิ่มเลย เพราะมันมีผลกระทบโน่นนี่นั่น เอางี้ดีกว่าด้วยความที่มันเป็นคลิปพรีวิวอะนะ ไหนคุณผู้ชมลองพิมพ์คอมเมนต์มาดีว่าไอ้การเพิ่มแรมด้วยตัวซอฟต์แวร์แบบเนี้ยทำให้เครื่องมันประสิทธิภาพลดลงจริงหรือเปล่า ตัว CPU เนี่ยเป็น Qualcomm Snapdragon 695 5G นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคะแนน benchmark โน่นนี่นั่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปอัปเดตให้ดูในคลิปเต็มแล้วกันนะครับ ในฝั่งของแบตเตอรี่เห็นอยู่แล้ว 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 67 วัตต์นะครับ แล้วก็กล้องด้านบนนะครับ กล้องหลักจะมีความคมชัดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลครับ กับ f-stop 1.7 ระบบกันสั่นเป็นรูปแบบ EIS หรือว่า Electronic นะครับ ที่ทำงานด้วยซอฟต์แวร์ ไม่ใช่ระบบฮาร์ดแวร์ที่แบบว่าทำงานด้วยตัวมันเองด้วยตัวเลนส์เองอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung นะครับ รหัสโคตรยาว <laughs> เขียนไว้ตรงคลิปดีกว่าสำหรับเลนส์ตัวถัดมาเป็นเลนส์ macro ครับ ความคมชัด 2 ล้านพิกเซล ปิดท้ายด้วยเลนส์แบบ Depth Sensor ซึ่งตัวนี้ก็มีความคมชัด 2 ล้านพิกเซล เช่นเดียวกัน กล้องหน้าเป็นรูปแบบ Punch Hole เจาะรูลงไปตรงกลางนะครับ โดยที่ไม่ได้เป็นหยดน้ำมาบดบังสายตา โอเค กล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลกับ f 2.4 ครับ ด้วยความที่ว่าตัวนี้มันเป็นการ unbox คร่าวๆไวๆ ผมก็เลยทดสอบความยากเข้าไปนิดนึงนะครับ ก็คือถ่ายเป็นสภาพแสงน้อยตอนกลางคืนไปเลยละกันนะครับ ซึ่งรูปนี้เองเนี่ยผมถ่ายทำในโหมดทั่วไป จริงๆ ทั่วไปแบบกล้องปกติเลย เปิดมาปุ๊บถ่ายทันที รูปถัดมาครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรูปเมื่อกี้เนี่ย ในฝั่งของความสว่างที่เป็นไฮไลท์ขาวๆเนี่ย รูปนี้มันจะถูก drop ลงมานิดนึง แล้วก็ในฝั่งของ Shadow จะเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้น ซึ่งผมถ่ายในโหมดกลางคืนมาครับ แน่นอนครับ แสงมันน้อย ลองถ่ายในโหมดกลางคืนมา เก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นจริงๆ กับอีกรูปหนึ่งครับ ที่ผมจะปิดท้ายด้วยเป็นโหมดบุคคลครับ ซึ่งโหมดบุคคลในฝั่งของซอฟต์แวร์เนี่ยจะมี 2 คำสั่งด้วยกัน ถามว่า 2 คำสั่งคืออะไรมาดูด้านล่างตรงนี้ครับ แล้วคุณก็กดติ๊กไปที่ฟิลเตอร์ คุณจะเห็นว่ามี 2 คำสั่งจริงๆ ก็คือต้นฉบับกับอีกอันนึงคือถ่ายภาพบุคคลด้วยแสงสระแอจุดจุดจุดภาพ 2 ใบนี้นะครับมีความแตกต่างกันเกิดขึ้น รูปนี้คือการถ่ายภาพฟิลเตอร์ต้นฉบับกับอีกรูปหนึ่งครับถ่ายภาพด้วยแสงสระแอจุดจุดจุดตัว bokeh ด้านหลังเนี่ยมันจะเบลอมากกว่าเดิม มันจะกลมๆใหญ่แล้วก็สวยงามมากกว่าเดิม ถ้าเทียบกับภาพบุคคลแบบต้นฉบับเห็นไหมครับ ไม่ว่าเราจะถ่ายภาพบุคคลแบบไหนก็ตามนะ เราจะไม่สามารถแก้ไข bokeh ในภายหลังได้ ก็คือไม่สามารถปรับให้เบลอมากกว่าเดิมได้ ไม่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการเบลอได้ เรามาดูกันที่รูปนี้ครับ มันจะเป็นโซนที่เป็นเขาเรียกว่าแสงไฟสีแดงๆห้อยอยู่ด้านหลังใช่ไหมฮะ รูปนี้ผมถ่ายด้วยโหมดแสงกลางคืนครับ คุณจะเห็นว่าเขาเก็บส่วนสว่างได้ดีเลยทีเดียว เห็นรายละเอียดครับ แต่ถามว่าถ้าถ่ายด้วยโหมดบุคคลจะเป็นยังไง ส่วนสว่างมันจะ burn out เห็นไหมมันจะเป็นสีขาวไปเลยเห็นไหมแล้วก็สีเนี่ยจะไม่เหมือนกับความเป็นจริงอะเห็นไหมแต่อย่างน้อยเราได้ความเบลอครับ นี่เห็นไหมมันจะเบลอๆหน่อยแต่พอเราถ่ายด้วยฟิลเตอร์แสงสระแอจุดๆๆปุ๊บ bokeh จะใหญ่ขึ้น เรื่องของกล้องหลังเอาเป็นว่าประมาณนี้ไปดูกันที่กล้องหน้าก่อน กล้องหน้าเราถ่ายมาแบบง่ายๆไวๆครับ ก็คือกล้องหน้าต้นฉบับกับกล้องหน้าแบบโหมดบุคคล ผมว่าเก็บรายละเอียดได้ดี แล้วมีการตัดขอบได้ดีด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าภาพทุกใบเนี่ยถ่ายในสภาพแสงน้อยจริงๆ ไม่ค่อยมีไฟช่วยเลยนะครับ แต่ว่าการตัดขอบพวกทรงผม ขอบเสื้อ ขอบปกเสื้ออะไรเงี้ย ผมว่าทำออกมาได้แม่นยำดี อันนี้คือกล้องหน้านะครับ ถือว่ากล้องหน้ากับกล้องหลังโอเคเลย ไปต่อที่งานวิดีโอกันบ้างดีกว่า งานวิดีโอในมือถือตัวนี้เนี่ยถ่ายได้เป็นแบบ 1080p 30 เฟรมครับ ถ่าย 60 เฟรมไม่ได้นะครับ ด้วยความที่ว่าอ่ะแสงมันต้องน้อยจริงๆ มันก็อาจจะต้องลด speed shutter ลงนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นภาพมันก็อาจจะมีการเลือนๆอยู่บ้าง แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมสังเกตได้นะครับในการถ่ายทำวิดีโอเนี่ย ผมรู้สึกว่าภาพมันอะโดน crop เข้าไปเยอะหน่อย จะเห็นว่าไอการคูณ 1 เท่าเนี่ยภาพจะกว้างกว่าสมมติว่าผมแบมือไว้อย่างงี้ดูดีๆนะ พอเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอปุ๊บ เห็นไหมฮะ มัน crop เข้าไปค่อนข้างเยอะ สิ่งนี้เกิดจากการใช้ EIS ในการกันสั่นนั่นแหละครับ โอเคสำหรับเรื่องอื่นๆ เรื่องใดๆ ที่ตอนนี้ผมไม่ได้พามาดูในเวอร์ชันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปจัดเต็มกันวันที่ 27 นะครับ โอเค ดูมือถือเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งปิดไปไหนครับ ยังเหลือหูฟังอีกอู้ยังไม่ได้แกะเลยแป๊บนึงแป๊บนึงหูวันนี้ใหม่จริง
<laughs> ยังไม่ได้กรีดพลาสติกออกเลยโอเคมา
นี่ก็คือสิ่งที่เขาเนี่ยซ่อนไว้อยู่ภายในครับเป็นกระดาษเทียงไขอีกแล้วนี่เลยมีสายชาร์จ USB Type C สั้นๆครับเป็นเส้นสีแดงเหมือนกันด้วยเปิดตัวพร้อมกันก็ทำดีไซน์ให้เหมือนกันไปเลยจบๆนะครับแสดงว่าคุณต้องซื้อทั้ง2อย่างแล้วแหละโอเคแล้วก็จะมีเป็นอะไหล่ของไอตัวจุกหูฟังนะครับที่เราสามารถเปลี่ยนได้มีให้ทั้งหมด3ไซส์อะไหล่ก็มา2ไซส์แล้วก็สิ่งที่อยู่กับตัวหูฟังอยู่แล้วอีก1ไซส์นั่นเอง OnePlus Nord Buds 2เนี่ยจะมีด้วยกัน2สีครับซึ่งแน่นอนครับมันก็คือสีเดียวกันเลยเห็นไหมโอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเอามือถือสีเขียวมาใช้เนี่ยหูฟังจะเป็นสีเขียวหรือเปล่าสีที่มีให้คุณเลือกในหูฟังก็คือสี Lightning White ครับหรือว่าเป็นสีขาวนั่นเอง เอาง่ายๆเลยหูฟังมีเทากับขาวอ่ะเรามาเปิดดูตัวจริงกันครับด้านหลังนี่มีรูชาร์จ USB Type C เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ texture เหรอ texture ใช่ไหมไม่ใช่มันเลอะอะไรมาใช่ไหมเนี่ยที่เป็นแบบจุดๆขาวๆเนี่ยผมว่ามันออกแนวแบบอวกาศว่ะนะเป็นดวงดาวท่ามกลางความดำมืดของท้องฟ้าอะไรประมาณนี้นะโอเคมีปุ่มด้านข้างกันครับใช้สำหรับ unpairing นะครับไว้รีเซ็ตหูฟังอะไรก็ว่าไปด้านหน้ามีรูสำหรับไฟ LED อยากจะเช็คแบตเตอรี่ทำอย่างไรเปิดฝาก่อนเช็คแบตเตอรี่ได้นะครับเมื่อกี้เขาก็พริบ1ทีป่ะด้านในวิ่งงานดีไซน์ก็จะเป็นจุดขาวๆเช่นเดียวกันเลยไม่ใช่งานเลอะนะไม่ใช่แบบว่ามันแปะเปื้อนอะไรมาโอเคเราดูที่ตัวหูฟังกันครับ อู้ แปลกตาเลยนะเนี่ยดูดิ หูฟังรูปแบบขอบตัดเหลี่ยมเพิ่งเคยเจอเลยนะเอาตามตรงเพิ่งเคยเจอนี่หมายถึงว่าผมเจอเองนะไม่ใช่ว่าบนโลกนี้ไม่มีใครเคยทำนะครับคือผมเพิ่งเคยเจอด้วยตาของตัวเองแปลกตามากนะครับแล้วก็บริเวณที่จะรับคำสั่งเป็นแบบการทัชหรือว่าการแตะสัมผัสลงไปนะครับนี่ตรงนี้เลยบริเวณที่เป็นกลมๆสะท้อนกับแสงเล่นกับไฟได้เนี่ยอ่ะมาดูในเรื่องของงานดีไซน์จุกหูฟังครับก็จะมีเป็นตะแกรงเล็กๆอยู่ด้านในนะครับป้องกันไอตัวขี้หูของเรามันไหลเข้าไปที่ตัวรูลำโพงนะถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ขอบด้านนอกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูลำโพงด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็จะเป็นจุดที่ใช้รับไฟสำหรับชาร์จนะครับตรงนี้นะแล้วก็ส่วนของไมโครโฟนนะครับด้านบนจุดหนึ่งด้านล่างจุดหนึ่งโอ้โหครบเครื่องเลยนะเนี่ย ผมว่าตัวนี้น่าจะมีระบบ ANC ด้วยเดี๋ยวค่อยมา test กันจริงๆจังๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในฝั่งของเคสชาร์จกันบ้างดีกว่านะครับก็จะมีพลาสติกตรงนี้กันเอาไว้นะครับป้องกันรอยนะครับที่จะขีดข่วนระหว่างขนส่งเนี่ยก็อย่าลืมแกะออกก่อนใช้ด้วยนะครับแล้วก็ปิดฝาด้านล่างนะครับมีรายชื่อเทคโนโลยีโน่นนี่นั่นนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเราคร่าวๆนะครับเรามาแกะกล่องจริงๆจะให้พูดถึงการทดสอบเนี่ยผมว่ามันจะยาวไปเดี๋ยวคลิปรีวิวจริงๆไม่มีอะไรให้พูดสงสารผมหน่อยเฮ้อะไม่อยากพูดอะไรซ้ำๆเดิมนะครับเดี๋ยวรีวิวเต็มๆจัดให้ครบเครื่องไปเลยนะครับสำหรับใครที่ติดตามข่าวสารนะครับว่าตัวนี้จะเปิดราคาเท่าไหร่ มีแพ็กเกจอะไรบ้าง ติดสัญญาแล้วราคาถูกเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราอัปเดตให้ในฝั่งของแฟนเพจ Facebook iNewch นะครับ ไปตามอ่านข่าววันเปิดตัวได้เลย หรือถ้าใครจะดูรีวิวจริงๆ กดติดตามช่องกด Subscribe เอาไว้ เดี๋ยววันที่ 27 เมื่อไหร่ เวลาประมาณค่ำๆ เดี๋ยวอัปโหลดคลิปให้ดูกันเต็มๆ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ แล้วมาเจอกันใหม่เมื่อมีการแกะกล่องแบบนี้อีก ซึ่งมีแน่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ